สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับท่านด้านใด ท่านจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ เพราะว่าดวงชะตาของท่านช่วงนี้จะมีหลากหลายรสชาติค่ะ สิ่งที่เหนือความคาดหมายมักจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพุธย้ายในวันที่สามมิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากวันที่สามมิถุนายนเป็นต้นไป หากท่านใดที่กำลังอึดอัดใจเหลือเกินเรื่องเงินเงินทองทองโอ้โหเครียดมาก กลัวหมุนเงินไม่ทันกลัวไม่มีเงินใช้จ่าย ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจตรงนี้ได้เลยนะคะว่าการเงินของท่านยังคงหมุนได้คล่องค่ะ เหมาะแก่การนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดสำหรับท่านใดที่พอมีเงินนั่นเองนะคะ แต่การลงทุนท่านจะต้องเป็นสิ่งที่มีความรู้เท่านั้น อย่าเชื่อในคำซักชักชวนของผู้อื่น อย่าไว้ใจคนรอบข้างมากนัก อย่าเพิ่งทำอะไรร่วมกับใครในช่วงนี้ ให้ทำคนเดียวไปก่อน เรื่องผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครค่ะ คนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีที่สุด เขาอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่ท่านเห็นอีกต่อไป อย่าไปเล่าความในใจ หรือสิ่งที่ท่านกำลังคิดที่จะทำให้ใครฟังเด็ดขาด ระวังจะโดนแทงข้างหลัง โดนขโมยผลงาน ช่วงนี้ใครบางคนที่ท่านรู้จัก จะเปิดเผยธาตุแท้ และตัวตนของเขาออกมาค่ะ ระวังจะขัดแย้งกับใครบางคน โดยเฉพาะคนใกล้ชิด เพราะผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว หรือระวังคนที่ไม่ชอบหน้าท่านด้วยนะคะ คนที่เขาไม่ชอบหน้าท่าน คนที่ท่านไม่ชอบหน้าเขานั่นแหละค่ะ ระวังโดนกลั่นแกล้ง ระวังคนไม่พอใจท่าน เพราะไปขัดขวาง ทำให้เขานั้นเสียผลประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับงานของท่าน ขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ และอย่าเก็บตัวอย่าเบื่อสังคม ให้ออกสังคมออกพบปะผู้คน เพราะบางครั้งนะคะ ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นค่ะ ไอเดียด้านการทำงานหางาน หาเงินจะเพิ่มขึ้นจากการที่ท่านออกพบปะผู้คนหรือออกงานสังคมนั่นเองนะคะ ขอย้ำนะคะว่าท่านจะเกิดไอเดียใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่ม จากการที่ท่านได้ออกพบปะผู้คน เหมาะแก่การสะสางปัญหาที่คาราคาซังหรือว่าอาจจะปรับความเข้าใจกับคนที่ท่านและเขากำลังเข้าใจผิดกันอยู่นั่นเองนะคะ คาใจเรื่องใดเคลียร์ได้เลยค่ะ ท่านใดที่เป็นทนายรับให้คำปรึกษา ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆงานที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวได้ฝ่ายตรวจสอบหมอศัลยกรรมตกแต่งแก้ไขช่วงนี้งานปังมากนะคะแต่ท่านจะต้องทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบนิดนึง และ รัดกุมให้มากๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าประมาทนะคะ และมักจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นงานที่เคยราบรื่นอาจจะติดติดขัดขัดมีปัญหาอยู่บ้างงานที่เคยง่ายๆจะยากขึ้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขหรือว่าการทำงานเพิ่มขึ้นมีปัญหาเข้ามาแบบที่ท่านเองก็ไม่ทันตั้งตัวนั่นเองค่ะ ข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านจะแก้ไขได้แต่จะเหนื่อยหน่อย และท่านจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากการแก้ไขปัญหานะคะ บางท่านความคิดจะเปลี่ยนไปไม่อยาก จะเปลี่ยนไปในลักษณะที่ว่าอยากปลีกวิเวกอยากถือศีลหรือหันกลับมาศึกษาธรรมะแบบจริงจัง นะคะและท่านก็จะค้นพบแนวทางการดำเนินชีวิต เข้าใจตัวเองมากขึ้นมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ท่านจะได้ไปยังสถานที่แปลกหูแปลกตาไปแล้วได้รับพลังบวกกลับมา จะได้ไปสถานที่เก่าแก่โบราณหรือบางท่านก็กำลังเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและ เป็นสิ่งที่ท่านคิดว่าสิ่งนี้ล่ะจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับท่านในภายภาคหน้า หลายท่านมีการปรับเปลี่ยนมุมมองและการใช้ชีวิตนะคะเริ่มมองหาช่องทางการหารายได้เพิ่มหรือเข้าคอร์สหลักสูตรระยะสั้นๆถ้ากำลังเจรจาพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญจะสำเร็จ ถ้ายื่นเอกสาร จะมีข่าวดีเกิดขึ้นเหมาะแก่การดำเนินการด้านเอกสารหรือว่าแก้ไขปัญหาวิ่งเต้นต่างๆนะคะปัญหาบางอย่างจะจบสิ้น บางท่านกำลังจะบางท่านกำลังแอบซุ่ม ทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้หรือว่าบอกใครได้ในช่วงนี้นะคะอาจจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้จุดเด่นของท่านอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นรู้เท่าทันความคิด หรือใครมีเล่ห์เหลี่ยม คือพูดง่ายๆรู้เท่าทันความคิดของคนอื่น ใครมีเล่ห์เหลี่ยมคิดที่จะหาผลประโยชน์จากท่านท่านก็มักจะสัมผัสได้ในช่วงระยะเวลานี้คนหลอกท่านได้ยากมาก ถ้าจะพลาดก็คือไว้ใจมากจนเกินไปโดนคนใกล้ชิดหักหลังท่านใดที่ชอบทำบุญสวดมนต์ บ่อยๆช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่นมากนะคะ มักจะล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะสัมผัสได้และมักจะเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเช่นเดียวกันบางทีอยู่ในห้องคนเดียวก็เหมือนมีใครอยู่ด้วยนะคะทั้งที่อยู่คนเดียวไปสถานที่บางสถานที่ก็รู้สึกว่าขนลุกมีคนคอยแอบมองมีคนคอยจ้องมองทั้งๆที่ไม่มีใครก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะอยากจะขอเตือนนิดหนึ่งช่วงนี้ ท่านใช้ร่างกายค่อนข้างที่จะหนัก คิดเยอะคิดมาก พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อยากให้ท่านระมัดระวังสุขภาพร่างกายของท่านให้มากๆในช่วงนี้ ทำงานไปด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพไปด้วย โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ท่านจะต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพเป็นพิเศษ ต่อมาให้ท่านระมัดระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โรคที่ไม่เคยเป็นมานานให้ระวังในช่วงนี้ แต่ถ้าท่านระมัดระวังดูแลตัวเอง มันออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอก็ถือว่าท่านอยู่เหนือดวงชะตา พยายามอย่าคิดมาก เพราะช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ คิดเยอะคิดมากเลยล่ะ กำลังแอบวิตกกังวลกับเรื่องบางเรื่องด้วย ทำใจให้สบาย อย่ากังวลใจมาก เพราะท่านเก่งอยู่แล้วค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกร ขอเพียงท่านไม่ประมาทไม่เจ้าอารมณ์ ไม่หัวร้อน สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้สุดท้ายแล้วท่านจะผ่านพ้นไปได้ มีข่าวดีแต่อย่าใช้อารมณ์ก็พอ บางอย่างถ้ารอการเคลียร์ได้ก็อย่าเพิ่งไปแตะ ให้ท่านโฟกัสเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่าปะทะคารมกับคนรอบข้าง ถ้าเป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ถ้าช่วงนั้นท่านหัวร้อนกำลังใจร้อน อย่าพูดคุยเด็ดขาด อารมณ์เย็นลงค่อยเข้าไปพูดคุยนะคะ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่ท่านจะเสียหายก็เกิดจากการกระทำของท่านด้วย เช่นปากไวพูดเร็ว คนฟังไม่รู้เรื่อง คนเข้าใจผิดในคำพูด พูดจาไม่ชัดเจน พูดคลุมเครือ ฉะนั้นท่านจะต้องพูดจาให้ชัดเจนนะคะ พูดให้เข้าใจง่าย หัวร้อนอารมณ์ร้อนก็อย่าเพิ่งพูด ถึงแม้ท่านจะพูดเพราะหวังดี แต่อย่าพูด เพราะช่วงนี้คนจะเข้าใจผิดในคำพูดของท่านง่ายมาก แต่ถ้าหากท่านใจเย็นๆนะคะ พูดคุยด้วยเหตุด้วยผลบอกได้เลยว่าคนรักและเมตตา คำพูดคำจาของท่านคนเขาก็จะเกรงใจนะคะ พูดอย่างมีสติ พูดโดย ด้วยความระมัดระวัง อย่าไปเม้นในบ้านใครนะคะ ท่านเป็นคนที่พูดตรงนะช่วงนี้ คิด คิดดังด้วย คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้น เม้นอย่างนั้นนะคะ ระวังคนจะเข้าใจผิดนะ เขาอาจจะมองคนละมุมกับท่าน โดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกร ท่านโดดเด่นนะคะ แต่จะเหนื่อยหน่อยปัญหาจะเข้ามาเป็นระยะระยะ แต่ข้อดีก็คือว่าบางปัญหาแก้ไขแล้ว จะนำมาซึ่งข่าวดีสำหรับท่านมีโชคมีลาภค่ะ แต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก พยายามดึงพลังบวกเข้ามาหาตัวเอง สิ่งใดที่เป็นพลังลบอย่าไปใกล้ อะไรที่จะ อ่า อะไรก็ตามที่จะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่ามันไม่ดีนะคะ อย่าเข้าไปใกล้ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ